ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมจะให้ชมเปตอง มาครึ่งทางแล้วคะแนน6-3ใครได้6ไม่รู้เนาะ พี่จะเลิงตีจอดครับลูกนี้เห็นโยนไปไกลอันนี้ผมจะไม่เดินครับจะอยู่ข้างหลังเลย ลูกเมื่อสักครู่ตีถึงลูกนะ คุยน้องนี่ก็ติเข้าดีครับจะเตะแก่นไปทางลูกตี ทีมน้องก้อยครับกับทีมประธานหนู ทีมที่เท่าไหร่ไม่รู้พี่จเริงกับพี่แรมอยู่ด้วยกันพี่แรม ก็ ดูนะครับว่า <laughs> เป็นยังไงพี่ เหรอตัดเหรอ พี่หนังคู่ใคร คู่พี่ติวอ่ะ โอ้ไปตองสนามนี้มันตียากต้องถึงลูกอย่างเดียว ก็แก๊กก็แก๊กลูกตีกลายเป็นลูกเข้าไปเลย <laughs> เมื่อสักครู่เหมือนน้องก็ตีแต่มันไม่ไปอ่ะมันเป็นลูกเข้าเลย ลูกนี้ต้องถึงลูกอย่างเดียวครับ เดี๋ยวพี่เขาจะตี ลอย ป๊อกโอ้ยจอดเลยครับถึงลูกจอดถึงลูกจอด <laughs> เดี๋ยวผมจะย้ายหน้ากล้องตามไปดู เหมือนตีจอดแต่ไม่ตายครับลูกเมื่อสักครู่จันขยับไปหาอีกข้างหนึ่งจะดูครับ แต่อีกลูกป๊อกโอ้โห3ลูกถูก3ลูกจอดสนิท เดินเลยครับ <laughs> โอ้ตีดีมากครับ ตะแหลมยังเหลืออยู่เลยครับ ลูกนี้น้องเขาจะเข้าเปลี่ยนอีกไหม เหมือนกับเข้าไปดุดอย่างนี้เขาก็เปลี่ยนทุกลูกเหมือนกัน สด เหลือตะแหลม2ลูกครับ ดูฮะ ปัก ที่ได้อยู่ลูกหนึ่งดู อู้4ครับแต่น้องก็เหลือ2ลูก ดูเขาจะเอาได้ไหม สองลูกในมือแต่โดนล้อมด้วยสี่ลูกของพี่เจริญมั้งครับเท่าที่ดู ดูเขาจะเอาได้ไหมดูนะครับ ไม่ได้ครับจันมาหาลูกพี่แหลมสองลูก ยังสามลูกอยู่ครับจะดูนะว่าเขาจะทำมาได้ไหม ต้องดูต้องดู โดนล้อมอยู่3-4ลูก น้องก็จะแบกเอาแต้มได้หรือไม่อุ้ยเอาได้จริงๆไม่ได้ครับ จันไปหาลูกพี่แหลม ได้แต้มเดียวอีกแล้ว ขนาดตีจอดไว้3ลูกครับ ดูนะครับ ดรอปอยู่ป๊อป ป๊อป ไม่ถึงเท่าไหร่ ดูน้องคนนี้เขา <laughs> ดูใส่กางเกง <laughs> สนามนี้เขาฟรีสไตล์เขาให้ใส่รองเท้าแตะได้ผมก็เพิ่งสังเกต ป๊อก เปลี่ยนครับ ดูลูกตีพี่เจริญครับ หัวฝั่งโน้นเขาตี3ลูกจอด3ลูก ดูครับ ป๊อก ลูกนี้ตกหน้านิดหนึ่งแต่ก็เปลี่ยนถูก สนามอย่างนี้มือเข้าง่าย มือตีพลาดไม่ได้ เข้าดีอย่าง ดูลูกตีลูกนี้ครับ ดูพี่เจริญตี ป๊อก นั่น จอดอีกแล้วจอด2จอด3นะ ดู เจ้านี่ก็เข้าดีเกิน ไม่ถึงครับลูกนี้ ลูกนี้หลุดมาน้อยหนึ่ง <laughs> ก็ เมื่อก่อนตอนหลังโควิดก็เคยเห็นพี่เจริญเขาเล่นอยู่สนามนี้แหละครับแต่ไม่เคยเห็นหน้าเขาห่อหน้าไว้ อันนี้เขาเพิ่งจะเปิดหน้า เห็นที่รังสิตอายุ60กว่ายังเด็กยัง หน้าตาเด็กอยู่เลย ยังกับคน40กว่า ดูตาแลมอ่อนกว่าหน้าตาแก่กว่าครับ โอ้เขา แตะมา2แต้มนะครับ ตะแหลมก็เหลือลูกเท่ากันตะแหลมก็ตีได้ โยถ้าพี่จะเลิงตีถูก ได้เปรียบเยอะเลยปัง 3-4เลยครับตอนนี้ เหลืออีกลูกหนึ่งครับ ถ้าตะแหลมตีโดนได้เปรียบเยอะเลยดูนะครับ ตีติดไว้ครับเป็น2แต้มตอนนี้ ตีลูกนี้ได้เปรียบเยอะมาก ทีมน้องก้อยเหลือ2ลูกในมือเหมือนกันก็สามารถแก้ได้ดูนะครับ โอ้ไม่ตายครับ ไม่ตายแต่พี่แหลมก็จะตีรับ2ไม่ได้น้องเขาตีได้ ถ้าแท็กเข้ามาพี่แหลมก็จะตีไม่ได้ ไม่ตีครับน้องก็จะแท็กจริงๆด้วย พี่แหลมสั่งตีครับ นักกีฬาใส่กางเกงบูมาก ครับ ได้แต้มเดียวอีกแล้วครับ <laughs> จอร์ดแต่ว่าทีมนี้แพ้ก็ยังไม่ตกรอบครับเพราะว่าตัดบนอยู่นี่เข้าเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้ เข้าอย่างนี้เสียเปรียบแน่ๆเอ้าหัวหน้าทีมก็สั่งไม่ให้เข้ามาใกล้แก่น <laughs> เพราะเจ้านี้เข้าไปตองยังไม่หลุดเลยตั้งแต่ดูมา ลูกนี้ห่างครับ ห่าง พี่แหลมเข้ามาปั้งเปลี่ยนครับ ดูลูกตี ปัก <laughs> มันดินซุยครับถ้าเป็นดินแข็งมันก็ ตายไปแล้ว ลูกพี่แหลมต้องเข้ามาเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนครับ ไปดูพี่เขาจะเข้าหรือตีตอนนี้คะแนนนำ 8-4 ครับ ตั้งแต่ผมมาดูทัน จะเลิงตี6ลูกจอดทั้ง6ลูกนะครับยังไม่พลาดด้วย เข้าหรือตีดูนะครับตีครับ เนี่ยนี่ลูกที่7แล้วก็จอดหมดด้วยครับยังไม่พลาดสักลูกด้วย <laughs> ตอนนี้ลูกเสียเปรียบนะครับ ครับโอ้โห เจ้านี้เข้าไปตองเข้าดีมากเลย คนนี้ก็เข้าไปตองยังไม่หลุด มาดู พี่จ่าแรงจะตีคิดว่าตีเอาลูกจอด นะ โอ้ยนี่ถูกลูกตัวเองครับรอบนี้ <laughs> จอดเหมือนกันครับแต่ถูกลูกตัวเอง ลูกนี้ดูลูกเข้านะครับดูแต่ลูกตีมา7ลูกละ ดูลูกเข้าว่างปัก โอ้โหคุมดีครับแต่ยังเสียอยู่1แต้ม ดูนะครับ ว่าเจ้านี้เข้าไปตองดีมากเลย ลูกนี้ยังไม่ได้ถ้าดูตามสายตายังไม่ได้ ถ้าลูกการเขาคงจะตีอัด ลูกพี่จะเล็งจะออกครับ จริงๆด้วย โอ้ลูกนี้เตียวสามเฉยเลย ถ้าเข้าได้อีกลูกนี้แต้มจะเสมอกันที่8-8นะครับ อุ้ย4เป็น8เท่าเฉยเลย ตอนนี้คะแนนไล่มา8เท่าครับ เอาปุ๊บโหเจ้านี้เข้าเปตองดีมากยังไม่หลุดสักลูกเลยตั้งแต่เข้ามา ดูพี่จะเลิงตีครับลูก ป๊อก ลูกนี้ไม่ตายมันดินซุยมันก็ตามมา ดูครับ ดูเขาจะตีข้ามหัวมา เจาะ โอ้โหลูก ตีเปตองนี่เป็นลูกที่9ที่ผมเห็นนะครับเอาเท่าที่ผมมาเห็นทันเขาแข่งกันไป6แต้มแล้ว ตีเปตอง9ลูกจอดหมดทั้ง9ลูกครับ ดูจัด ลูกนี้ตีจันมีสิทธิ์ขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนครับ ตีเปตองแม่นเหมือนกัน ถ้าลูกเข้าน้องคนนี้ยังเข้าดีกว่าพี่แหลมนะครับเข้ายังไม่เคยหลุดเหมือนกันพี่เลิงก็ตียังไม่ผิดเหมือนกัน นำเข้ามาป๊อก ดูลูกตีลูกหนึ่งครับ ปั๊บ ตีตกหน้า
ชื่อเพจไหนอะผม
ฮะ
ตะกี้ไลฟ์สดผมปะ
ผมเก็บคลิปครับ
ผมไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหม
ไม่สดแต่ว่าไปละตามลงทีหลังจะไปตัด
เพจไหนอะ
ไอ้ที่มันออกอยู่ทำเอาลูกนี้สวยมาก
ท่องเที่ยว
ครับ
ทั่วไทย
พาเที่ยวเฮ้ยอันนี้ก็ได้ครับ
นี่เหรอ
นะครับ เนี่ย
อันนี้พี่
ครับ
โอเคครับ
กดกระดิ่งตัวบนด้วยมันค่อยจะโชว์
กดยังไงกระดิ่งตัวบนคืออะไร
ตัวนี้ พี่กดติดตามเลยใช่ไหม
อ๋อ โอเค
การแจ้งเตือนข้างบน ทำไมมาหน้านี้
อ๋อมันต้อง เซตค่าไว้ผมยังไม่ได้เซตค่านี้ไว้
กดแค่ระฆังตัวบนน่ะ เดี๋ยวนะไม่ใช่
นี่แจ้งเตือนไง
ระบบแจ้งเตือนเปิดเหรอ
ไม่ต้องอนุญาตแจ้งเตือน
โอเค
โอเคครับพี่
อ๋อครับ
ตั้งค่า
ครับ
นี่นะเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่
ครับครับ ตอนนี้ดูทีมน้องก้อยเขาจะแจ้งไงผมก็ไม่รู้ พัก นึกว่าเข้าดีอย่างเดียวตีก็แม่นเหมือนกันครับ เหลือสอง ดูน้องเขาจะเข้าแจครับว่าจะเข้าไงลูกนี้ลูกพี่แหลมครับ ถ้าลูกนี้ เข้าหลุด โดนไล่แน่ดูนะครับ เจ้านี้เข้าเปตองดีมากครับ โอ้ พอมืออีกแล้ว
ทำอะไรเป้ามาอะไรกับเป้าในบาทเดียวเมื่อกี้เนี่ยตั้งใจทำอะไร
พี่แหลมเข้ามาครับฟัง สองแต้มนะ เอ้า มัน8 9 10มัน11นี่มันเจมนี่ครับ ผมว่าทำไมเขาไม่ตีไล่ ลูกนี้ถ้าพี่เจริญเข้าได้ จะเจมนะครับ โอ้เปตองสูสีกันมากคู่นี้ไม่เจมไม่เจมครับ ไม่เจม ไม่ถึง <laughs> เปตองอยู่จึกอยู่จึกไม่ได้เดิน หัวเมื่อสักครู่เกือบเกมครับพี่จ่าเริงโยนแล้วมันหยุดมันไม่เดิน <laughs> อันนี้ดู พี่แรมจะขึ้นมา8 กับ 10นี้มันเกมได้ทั้งคู่โอ้ยลูกนี้เข้าสวยครับ เข้าดีลูกนี้ น้องวันนี้เข้าเปตองยังไม่หลุดเลยตั้งแต่ดูมา ตอนนี้ก็ จะว่าเป็นต่อไม่ให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเปตองบางทีก็ พลิกเหลี่ยมกันได้ 2-3 แต้มทีมนี้เขาก็มีสิทธิ์เกมได้เหมือนกัน ก็เล่นเปตองดีเหมือนกัน ลูกตีครับเนี่ยก็ตีแม่นเหมือนกันตีถูกทุกลูกเหมือนกัน ดูพี่เจริญตีครับ อันนี้จะเป็นตีลูกที่11นะครับเท่าตามที่ผมมาทัน ถูก11ลูกจอด11ลูกเหมือนกันดูนะครับ เอ้ยลูกนี้ตอกหัวครับ ลูกนี้ถือว่าพลาดลูกแรกครับลูกที่12ตกหัวไปนิดนึงครับมันถ้าเป็นดินแห้งมันก็ออกไปแล้วครับมันเป็นดินซุย ดูนะครับ
ในสำหรับ
พี่แหลมตัดได้ไหม
ดูด้วยนะครับเราจะบอกว่า
ปัก โอ้โห
2และก็สนามที่4นะครับนั่นหมายความว่าแข่งไป
เข้าเอาแก่นมาหาตัวเองเฉยเลย
เที่ยงสนาม3ครั้งที่2
มาดูนะครับว่าน้องเขาจะแก้ไงมันเพราะมันเป็นลูกเกม พี่ตั้มสวัสดีครับ ดูน้องเขาจะตีกะเผื่อจอดด้วยประมาณนั้นคิดว่านะ ป๊อก มันก็ไม่ตายเพราะว่าพี่แหลมเข้ามาลูกเมื่อกี้2ครับ ดู กะตีจอดแน่ๆลูกนี้ดูนะครับ ป๊อก <laughs> ตีเก็บเสียงอีกแล้ว
ลูกแรกยาวอย่างนี้แหละ
มือเข้าเหลือ3ลูกอยู่นะครับมือเข้าเขาก็ยังไม่หมด ลูกก็ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน ดูพี่แหลมเข้าได้เมื่อไหร่ ป๊อก เปลี่ยนอีกแล้วดูมือเข้าจะตีครับ คนนี้ตีเปตอง ดูนะครับอันนี้มือเข้าครับต้องเข้าใจ แต่เข้าเปตองดีมากเข้าไม่หลุดสักลูกเลยเอ้ายังอยู่ครับ พี่จ่าเริงเหลือ2ลูกมีอะไรครับไม่น่ารอดเนี่ยฟัง โอ้ยมี2ลูก3แต้มเลย <laughs> ถ้าพี่จ่าเริงเข้าได้จะเจมทันทีครับ
ดูนะครับเราจะมีแผนที่นะครับอันไหนที่เรายังไม่ได้ใส่สนาม นั่นหมายความว่ายังไม่แข่ง
ดูนะครับ
อย่าเพิ่งใส่นะ
เขาได้ไหมปักเกมความเก่าครับ กระดูกแข็งกว่ากันอยู่พอสมควรแต่น้องคู่นี้ก็เล่นดีครับผมไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งเห็นเล่นครั้งแรกเขาเล่นดีเหมือนกันครับ
ยังตัดเข้าร้อน
เป็นนั้นว่าทีมพี่จะเริงชนะทีมน้องก้อย